ค่ะโค้ชประกอบอะไรมั่งที่ทำน้ำพริกถั่วลูกไก่อะกับ chickpea ตัวถั่วลูกไก่เนี่ยจะมีไฟเบอร์สูงมาก แล้วก็มีโปรตีนนะคะ สูงมากๆ สูงเทียบเท่าเนื้อสัตว์แล้วนะคะ จะช่วยลดน้ำตาลในกระแสเลือดของเรานะคะ ลงไปเจียวกระทะที่เคลือบเนี่ยค่ะไม่ต้องใส่น้ำมันลงไปนะคะ ใส่หอมหอมแดงลงไปนะคะพอแล้วนะคะ จี่ให้เหลืองแค่นี้ก็พอ <laughs> อันนี้เราก็ใส่ตะไคร้ได้ท้องอืดท้องเฟ้อเราได้นะคะ ที่เราคั่วไว้แล้วเนี่ย ใส่ลงมาให้หมดเลยให้ละเอียดเลยนะคะ เอาเกากี้ใส่ลงไปเลยนะคะถั่วลูกไก่ใส่ลงไปเลยนะคะเนี่ยให้ละเอียดเลยนะคะ แต่ดอกเกลือลงไปเลยนะคะ ใส่ไปแล้วแล้วแต่ชอบคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ อร่อยนะคะถ้วยถ้วยกับผักสด เพราะว่าผักลวกเนี่ยค่ะมันมีประโยชน์กับร่างกายมากๆเลยนะคะ แล้วก็ทำให้จุลินทรีย์ในลำไส้เราอะที่ที่ไม่ดีอะมันก็จะออกไปนะคะบ๊ายบายค่ะ